นอกจากขยะรีไซเคิลหรือขยะที่สามารถนำมาจัดการเป็นวัสดุหรือแปรสภาพเพื่อนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง และขยะรียูสซึ่งหมายถึงขยะที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการแปรสภาพแล้ว ยังมีขยะที่หลงเหลือออกมาจากแต่ละครัวเรือนอีกมากมาย ซึ่งชาวบ้านในชุมชนสงวนคำเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร ก็จะนำขยะเหล่านั้นทยอยออกมาทิ้งในจุดรวมขยะของหมู่บ้านเพื่อการจัดการกับขยะที่ว่าอีกครั้ง และแต่ละครอบครัวในชุมชนก็ต้องมีหน้าที่ในการคัดแยกขยะในบ้าน ออกมาแจกแจงแต่ละประเภท พี่เกียวหรือคุณจันทิมาแซ่เต็งบอกว่า ขยะในบ้านชิ้นไหนสามารถขาย หรือนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น กระป๋องน้ำอัดลม ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระดาษหนังสือพิมพ์ ก็จะนำกลับมาแยกไว้ที่ข้างบ้าน เพื่อเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของครอบครัว ส่วนเศษอาหาร เศษพืชผัก ซึ่งถือเป็นขยะที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือนำมาใช้ประโยชน์ได้อีก ก็จะนำมาทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ เพื่อนำมารดน้ำต้นไม้ พืชผักสวนครัวของที่บ้าน และยังมีขยะในส่วนที่ใช้ไม่ได้แล้ว นี่แหละจะนำไปทิ้งในจุดรวมของหมู่บ้าน หรือชุมชนตามจุดที่ตกลงกันไว้ ในทุกเย็นวันอาทิตย์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดี
แล้วถ้าเป็นพวกเศษอาหารที่ในครัวเรือนน่ะก็จะแยกใส่ถังไว้ต่างหาก แล้วก็ ถ้า ถ้าเป็นขยะพวกถุงพลาสติกพวกอะไรเงี้ยเราจะแยกใส่ไว้ พอเป็นเศษอาหารเนี่ยเราจะเอามาทำปุ๋ยหมัก ทุกวันทุกวันแต่ก่อนนี้จะไปทิ้งทีจะเยอะมากเลยเอาไปทิ้งทีก็หิ้วเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้จะน้อยลง เพราะว่าเราได้มีการคัดแยกขยะ คัดแยกขยะตรงนี้มีส่วนที่ดีก็คือว่า ขยะเนี้ยที่เราจะไปทิ้งเนี่ยมันมันขายได้ มันถึงจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็ดีนะคะ คือเด็กๆเขาก็จะรู้จักว่าโอ้ตรงนี้ขายแล้วได้ จะได้มี มีเงินซื้อขนม
ประธานชุมชนสงวนคำเล่าว่าความสำเร็จของการลดจำนวนขยะในชุมชน มาจากความร่วมมือของชาวบ้าน ที่ได้ทำข้อตกลงร่วมกันไว้ในการจัดคัดแยกขยะ และการจัดเก็บขยะตามจุดต่างๆของหมู่บ้าน ผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน รวมถึงการจัดการขยะมูลฝอยจากครัวเรือน ว่าจะต้องผ่านกระบวนการคัดแยกก่อนนำไปทิ้ง
ทุกคนเป็นคนกำหนดขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นข้อบังคับหรือกติกาต่างๆ หรือกฎระเบียบต่างๆ อย่างเช่นโครงการนัดวันทิ้งขยะ เราก็ต้องเปิดเวทีชาวบ้านเพื่อจะขอมติจากพี่น้องชาวชุมชน แล้วก็ให้มติกันว่าเราจะทิ้งวันไหน สรุปแล้วก็คือทุกคนเห็นด้วย ก็ทำตามกฎและระเบียบนั้น
อาอาจจะมีบางครอบครัวหรือเปล่าคะที่ยังไม่ให้ความร่วมมือตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็ยังมีค่ะ มีบางส่วนนะคะ อาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่อาจจะแบบไม่ได้ให้ความร่วมมือสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะแบบแอบทิ้งในขยะที่เรากำหนดวันทิ้งไว้ อาจจะมาแอบทิ้งวันที่ไม่ได้ทิ้งลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะเป็นที่รู้กันของชาวชุมชนสงวนคำทุกวันอาทิตย์ วันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะหลังเวลาห้าโมงเย็นถึงตีห้านะคะ ชาวบ้านทุกคนที่นี่ก็จะพร้อมใจกันนำขยะที่คัดแยกแล้วจากครัวเรือนนะคะนำมาทิ้งที่จุดรวมขยะของชุมชนตรงนี้นะคะ
หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะเขตหนองแขมบอกว่า ก่อนหน้านี้เคยมีถังทิ้งขยะในหมู่บ้านตามจุดต่างๆ แต่กลับเกิดปัญหาขยะล้นถัง รวมถึงการทิ้งขยะที่ไม่เป็นเวลา จึงทำให้ขยะมีปริมาณที่มาก และส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งทั่วทั้งชุมชน ทางสำนักงานเขตหนองแขมจึงทำโครงการรณรงค์ให้ชาวบ้าน ช่วยการลดการเกิดขยะมูลฝอยในชุมชน จนได้รับรางวัลชุมชนปลอดขยะมอบโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีการคัดแยกขยะด้วยเพื่อให้ลดปริมาณขยะลง เพื่อที่จะให้เก็บขยะน้อยลงมากที่สุดเพราะตอนตอนนี้กรุงเทพมหานครมีปัญหาเรื่องขยะที่เพิ่มขึ้นก็เป็นความกำลังใจกับชุมชนนะฮะที่ทุกคนตอนนี้ก็กำลัง ยิ่งยิ่งเพิ่มความการมีส่วนร่วมทุกคนก็อยากอยากจะทำให้ความร่วมมือมากขึ้นนะฮะ
เหมือนกับว่ารางวัลตรงนั้นเป็นตัวสร้างสร้างแรงบันดาลใจที่ทำให้เขา
มันมันแต่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเพราะชุมชนเนี่ยเขาเขา work อยู่แล้วทุกคนเขามีส่วนในการที่ที่ที่จะ สร้างนิสัยตัวเองตอนนี้เขาฝึกถึงถึงทางทางลูกหลานแล้วคือคือแม้จะไม่ได้รางวัลเนี่ยเขาก็ยังทำอยู่ตลอดเป็นชุมชนที่ทำงานอย่างต่อเนื่องมากชุมชนที่เข้มแข็งมากครับชุมชนนี้ฮะ
การส่งเสริมการเรียนรู้และการสร้างความเข้มแข็งให้ชาวบ้าน ด้วยการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ เรื่องการสร้างสรรค์นานาประโยชน์จากขยะมูลฝอย เป็นกิจกรรมสำคัญของชุมชนแห่งนี้ และการนำขวดน้ำพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเป็นที่ปลูกผักในครัวเรือน ก็ถือเป็นผลผลิตจากวิทยากรที่เคยแนะนำไว้ ผนวกกับการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นการนำเศษพืชผักผลไม้อันเป็นขยะที่แปรสภาพไว้ ก็เป็นสิ่งที่ผู้คนในชุมชนแห่งนี้ต่างผลิตขึ้นได้ นี่จึงเป็นที่มาของพืชผักกินได้ในครอบครัว
ก่อนหน้านี้เรื่องของสภาพการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชนสงวนคำเรามีสภาพปัญหายังไงบ้างอะคะถึงเรามาเริ่มทำโครงการตรงนี้ค่ะ
คือชาวบ้านขาดความรู้อะนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นขยะบางครั้งก็จะทิ้งใต้ถุนบ้านทำให้ใต้ถุนเนี่ยเต็มไปด้วยขยะ แล้วก็การทิ้งขยะอะค่ะไม่มีการคัดแยก ประชาชนก็จะไปทิ้งก่อนหน้านี้ก็คือทิ้งทุกวัน อยากทิ้งวันไหนก็ทิ้ง แล้วก็พอไม่คัดแยกเสร็จเศษอาหารหรืออะไรก็จะทิ้งรวมก็จะเน่านะบางทีก็ทิ้งไว้ สามสี่ วันถึงมาทิ้งขยะรถขยะก็อาจจะเข้าไม่ตรงเวลา ก็จะทำให้สภาพแวดล้อมในนี้เต็มไปด้วยขยะอะค่ะแล้วก็เหม็นแล้วก็มีเชื้อโรคแล้วก็แบบ ทำให้ดูไม่สวยงามอะค่ะ คือตอนแรกพี่ให้ความรู้ใช่ไหมคะ พี่ก็บอกเขาว่าเออขยะเปียกต้องเอาไปทำปุ๋ยหมัก หรือเอาไปทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ แล้วก็คัดแยกขยะที่ขายได้เอาเก็บไว้ขาย แล้วก็ขยะที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้จริงๆ ก็เอามาทิ้งรวม คือถ้าเขาทิ้งทิ้งแบบว่าไม่คัดแยกก่อนเนี่ยขยะมันก็จะเยอะเยอะมากๆ แล้วก็ส่งส่งผลเสียในระยะยาวทั้งตัวเขาแล้วก็ทั้งสิ่งแวดล้อมโดยรวม แล้วก็นอกจากจะเป็นโทษลักษณะที่พี่บอกแล้วอ่ะมันยังทำให้เสียงงบประมาณในการจัดเก็บและทำลายด้วยนะคะ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าประชาชนรู้จักคัดแยกก่อนทิ้งเขาจะเป็นการเพิ่มมูลค่า แทนที่ว่าเขาจะทิ้งไปเลยเนี่ยเขาเขากลับมาเป็นประโยชน์เขาเช่นอาจจะเก็บไปขายได้เอาขวดไปขายหรือหรืออย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้ด้วย
ใช่ค่ะมันเป็นกลับมาเป็นรายได้อย่างสมมุติว่าขวดเนี่ยแทนที่เขาจะทิ้ง ถ้าเขาเอาไปชั่งกิโลขายเขาก็ได้เป็นเงินหรือเขาจะเอามาดัดแปลงอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเอามาปลูกผักซึ่งอย่างอย่างบางคนบอกว่าไม่สามารถปลูกผักได้เพราะพื้นที่น้อยจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะสามารถทำได้เนี่ยอย่างยกตัวอย่างอันนี้ค่ะอันนี้นะคะอันนี้อันนี้จะทำมาจากดินดินที่เขาหมักเป็นปุ๋ยหมักเองก็คือเอาเศษอาหารมาหมักเป็นเป็นปุ๋ยหมักก็จะเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็ผักที่งามเนี่ยก็เจอจากปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพของประชาชนที่เขาทำแล้วเขาก็เอามาใช้เพราะฉะนั้นผักผักที่ปลูกเนี่ย จะไม่มีสารพิษเลยเขาสามารถรับประทานได้เลยอะค่ะ ค่ะอันนี้เป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ด้วยที่เกิดประโยชน์จากขยะที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยอะค่ะอันนี้
บ้านยกพื้นสูงขึ้นเหนือน้ำย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีขยะมูลฝอยหรือวัชพืชอย่างผักตบชวาอยู่ใต้ถุนบ้านแต่แล้วชาวบ้านก็ยังร่วมมือร่วมใจกันเก็บกวาดทำความสะอาดซึ่งไม่เพียงแค่จะรณรงค์ให้เป็นไปตามโครงการชุมชนสีเขียวเมืองสีเขียวของผู้ว่ากทมเท่านั้นแต่ยังเป็นกิจกรรมที่ได้รับการส่งเสริมจากวิทยากรชุมชนเพื่อการจัดการขยะอีกด้วย
แรกเริ่มก็เอาเอาความคิดมาให้ ว่าควรจะมีการแยกขยะนะครับ เป็นสองส่วนส่วนที่จำเป็นต้องทิ้งกับส่วนที่สามารถนำมารีไซเคิลก็คือสร้างประโยชน์ อย่างที่เราได้เห็นในศูนย์ของชุมชนก็จะมี กระป๋องที่พัฒนาเป็นตะกร้าก็ได้ เศษวัสดุที่เป็นที่รองแก้วซึ่งสิ่งเหล่านั้นทำมาจากขยะ นะครับ การที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้แรกเริ่มเดิมทีต้องใช้เครื่องมือกรุงเทพมหานครก็สนับสนุนเครื่องมือ สนับสนุนวิทยากรเข้ามาบอกว่าต้องทำอย่างนั้นทำด้วยวิธีนั้นทำด้วยวิธีนี้ การแยกขยะทำยังไงนะครับการ เอาขยะเหลือใช้มาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพทำยังไงคือส่วนใหญ่เราจะให้ ความรู้
ชุมชนสงวนคำเมื่อครั้งที่ยังไม่เริ่มโครงการคัดแยกขยะเฉลี่ยมีขยะมากถึง สี่จุดห้า ตันต่อสัปดาห์หรือราว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตันต่อปีแต่หลังร่วมโครงการถึงปัจจุบันขยะของชุมชนตกอยู่ที่ครึ่งตันต่อสัปดาห์และหากเทียบเป็นรายปีก็ไม่ถึงร้อยตัน จึงพอสรุปคร่าวๆได้ว่าลดลงกว่าเดิมถึงร้อยละห้าสิบทีเดียวและหากประเมินกันเป็น